ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าค่ะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถในร้านกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านก่อนนะคะว่าเอ่อหน้าร้านเป็นยังไงสำหรับร้านพูนเสมอนะคะ เพราะว่าเอ่อลูกค้า แบบจะหาร้านกันไม่เจอนะคะ อันดับแรกเลย ป้ายหน้าร้านนะคะ จะเป็นป้ายสีเขียวๆ เป็นรูปตัดหญ้านะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นป้ายติดหน้าร้าน ร้านอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็รถที่วางจอดอยู่หน้าร้านเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สี่ห้า คันตามนี้เลยนะคะ เพราะรถส่วนใหญ่เราจะจอดอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ป้ายพูนเสมออีกอันนึงจะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะด้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถในร้านกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับรถในร้านคันแรกจะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ รถคันนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น เอ็ม ห้าพัน นะคะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ ค่ะ ถัดมาจะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ สามสองหนึ่งแปด จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ สามสองหนึ่งแปด ในร้านนะคะ จะมีทั้งหมด สาม คันด้วยกันนะคะ ไล่ดูไปลูกค้าสนใจคันไหน แจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งส่งรูปส่งคลิปวิดีโอให้นะคะ ค่ะ สามคันอีกคันหนึ่งก็จะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพาไปดูทีเดียวเลยนะคะ สามสองหนึ่งแปด จะเป็นปีประมาณ หกสาม นะคะ อ่า ปี หกสาม หกสี่ สำหรับ เอส พี จะเป็นปี หกสี่ นะคะ ค่ะ แล้วถัดไปก็จะเป็นรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ จะมีคันนี้ที่เป็นปี หกสาม ชั่วโมงการทำงานประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมง รถคันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถัดไปจะเป็นตัวหก เอ่อ ตัว สี่สิบ คันบนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนแจ้งกุ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่ง เอ่อ คลิปส่งวิดีโอให้นะคะ แยกไปนะคะ คันถัดมาก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันถัดไปคันนึงจะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี คันนี้มีคลิป มีรูปนะคะ ตัวนี้ สาม เอ้ย สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ไปพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผานพรวนนะคะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เหมือนกัน ตัวนี้ สามแสนสอง เอ้ย สี่แสนสอง นะคะ ใบดันผานพรวนเช่นเดียวกันนะคะ คันถัดไปจะเป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ตัวนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ อืม เราจะไม่ได้รีวิวแบบทดสอบระบบนะคะนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่ามีรถมีรถกี่คันอันนี้ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะคะ สามแสนสี่หมื่น อยู่ใบดันกับตัดย่ามใหม่ของ แอล ซี เอส นะคะเดี๋ยวเราดูตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นหลังคาที่อันนี้รอส่งจริงๆแล้วหลังคาร้านนี้ขายดีมากเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมองหาหลังคาอยู่ก็ ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น แอล สามสิบสอง อีกตัวหนึ่งนะคะ คันนี้ แล้วก็ แอล สี่สิบ ตัวนี้ที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่น นะคะใบดันผานพรวนนะคะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานพรวนเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ สามแสนสองหมื่น ใบดันผานพรวน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้า แอล ห้าสิบ ทั้งหมดเลยนะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตรงนี้จะเป็น สี่ห้าสิบ ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะส่วนคันนี้ติดจองแล้วขอบพระคุณลูกค้า จังหวัดสระแก้วนะคะ คันนี้ซื้อซ้ำเจ้านี้ซื้อซ้ำมาหลายคันแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนกันอยู่เป็นประจำนะคะ คันถัดไปก็จะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ค่ะ คันนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด อีกคันหนึ่งนะคะตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวจะทำรีวิว อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะสนใจรถคันไหนแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูอุปกรณ์ แต่ก่อนจะไปดูอุปกรณ์นี่มันมีคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะที่เพิ่งออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นรถรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ อ่าตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้า ชั่วโมงการทำงานขอแวะดูตรงนี้นิดนึง อ๋อมันเป็นศูนย์ แสดงว่าเปลี่ยนไมล์ใหม่นะคะของเดิมน่าจะเสีย นะคะตัวนี้ออกมาใหม่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคาประหยัดมากๆแล้วก็ตัวนี้จะ แอล สามสิบสี่ ติดจองแล้วนะคะขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ของเราจะมีตัว ผานมือสองนะคะไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ผานพรวนนะคะซึ่งจริงๆกุ้งเพิ่งมีคลิปทำคลิปไปนะคะเอ่อถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะแจ้งมาเลยเดี๋ยวกุ้งจะส่งคลิปให้ดูนะคะมีทั้งเบอร์แล้วก็ราคาบอกอยู่นะคะสนใจก็แจ้งเป็นเบอร์ของแต่ละตัวมาได้เลยนะคะค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น รถในร้านนะคะที่ปรับสภาพพร้อมขายแล้วก็จะมี อุปกรณ์มือสองด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัดหญ้าตัวใหม่ของ แอล ซี เอส นะคะที่เรามีลงขายกันอยู่ประจำนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือว่าโทรมาเบอร์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ